สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับกลับมาพบกับครูเปรี้ยวนะครับหรือ KruTee วีในช่อง KruTee สอนไทยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูเปรี้ยวก็จะพานักเรียนนะครับไปร่วมกันพิจารณาคุณค่าของวรรณคดีเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับโดยจะพิจารณากันใน3ประเด็นนะครับนั่นก็คือคุณค่าด้านเนื้อหานะครับคุณค่าด้านวรรณศิลป์และส่วนสุดท้ายก็คือคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับจากการที่เราได้ร่วมอ่านวิเคราะห์และก็ประเด็นพิจารณาต่างๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในแต่ละส่วนกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในประเด็นแรกนะครับก็คือประเด็นเรื่องคุณค่าทางด้านเนื้อหานะครับในเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่สะท้อนออกมาได้อย่างเด่นชัดที่สุดนะครับก็คือการแสดงให้เห็นถึงความรักของพ่อที่มีต่อลูกนะครับดังกรณีของตัวกะหมังกุหนิงนะครับกับวิหยาสกรรมนะครับแม้ว่าความรักครั้งนี้เนี่ยอาจจะดูว่าเป็นความรักที่อาจจะเป็นการรักลูกที่อาจจะไม่ค่อยถูกทางเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นการรักและตามใจเสียทุกอย่างนะครับแต่ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าความรักของพ่อที่มีต่อลูกเนี่ยก็ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะครับดังเนื้อความที่กะหมังกุหนิงพูดไว้ว่าอะไรครับแม้วิหยาสกรรมมอดม้วยพี่คงตายด้วยโอรสาไหนๆจะตายวายชีวาถึงเร็วช้าก็เหมือนกันตรงเนี้ยพูดถึงความรักที่ถ้าพ่อเนี่ยขาดลูกไปนะครับตัวพ่อเองก็ต้องตายวายชีวิตก็ไม่สามารถอยู่ได้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความรักความผูกพันที่พ่อมีต่อลูกเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนประเด็นต่อมาครับคือในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการรบนะครับการใช้อาวุธแล้วก็การต่อสู้ของตัวละครนะครับอย่างในศึกกะหมังกุหนิงเนี่ยก็จะมีตอนเนื้อความนะครับที่พูดถึงอาวุธต่างๆไว้มากมายนะครับดังเช่นเนื้อความนี้นะครับที่บอกว่าบัดนั้นนายทหารกุเรปันไม่หวั่นไหวให้ระดมปืนตับรับไว้แล้วไล่โยธีตีประจันนะครับมีอาวุธอะไรบ้างครับปืนตับปืนตับหน้าตาเป็นยังไงครับหน้าตาคือเป็นด้านบนเลยเนาะปืนตับก็คือเป็นปืนที่มีกระบอกยิงออกมาหลายอันเลยนะครับหลายช่องหลายรูนะครับนะยิงเป็นตับเลยนะครับเรียงกันมีอะไรอีกครับต่างดีมีฝีมืออื้ออึงวางวิ่งเข้าถึงอาวุธสั้นดาบสองมือถือโถมทะลวงฟันมีดาบสองมือนะครับดาบสองมือที่ใช้กันนะครับนะมีอะไรอีกเรากริดติดพันประจันลบกริดนะครับหน้าตาใหญ่ก็ตามนี้เลยนะครับกริดก็คือเป็นอาวุธนะครับของทางชวาอย่างแบบนี้นะครับมีอาวุธอะไรอีกครับทหารหอกกรอกกลับสัปประยุทธ์สัปประยุทธ์แปลว่าอะไรครับสู้รบกันนะครับรบพุ่งกันเนาะมีอะไรทั้งหอกนะครับนะเอามาสู้รบกันป้องปัดอาวุธไม่หลีกหลบพวกพลภาชีตีกระทบรำทวนสวนประจบโถมแทงนะครับมีทั้งหอกมีทั้งทวนนะครับเอามาสู้รบกันบางสกัดซัดพุ่งหอกคู่เกาทันธนูน้าวแผลงนะครับมีเกาทันมีธนูที่ใช้ในการสู้รบอีกนะครับอันนี้ก็เป็นการบันทึกอาวุธที่ใช้ในการรบนะครับประเด็นต่อมาครับคือในเรื่องของคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะครับในเรื่องนี้เนี่ยมีการใช้วรรณศิลป์ใช้จินตภาพนะครับใช้ความเปรียบที่สะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนในหลายส่วนนะครับดังเนื้อความตัวอย่างที่ยกมานะครับตายระดับทับกันดังฟอนฟางเลือดนองท้องช้างเหลวไหลนะครับสังเกตดูนะครับบรรยายสภาพของการสู้รบศพทหารกันว่าตายกันเยอะขนาดไหนครับ ทับกันดังฟอนฟางฟอนฟางนี่เลยตามกองฟางนี้แสดงว่าทำไมมีคนเสียชีวิตจากสงครามรบกันระหว่างศึกกะหมังกุหนิงเนี่ยมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับต่อมานะครับมีการใช้ภาพพจน์ที่เรียกว่าอุปมานะครับดังเช่นที่ว่านะครับ เมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงเรืองศรีได้ฟังกริ้วโกรธดังอัคคีนะครับได้โกรธดังอัคคีตรงนี้ก็เป็นการใช้ภาพพจน์อุปมาที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับประเด็นต่อไปครับคือการเล่นคำนะครับซึ่งตามบทอาขยานหลักเลยครับที่ยกตัวอย่างมานะครับเช่นเบญจวรรณจับวันชาลีเหมือนวันพี่ไกลสามสุดามานะครับเป็นการเล่นคำพ้องคำว่าวันนะครับโดยเล่นกันระหว่างชื่อนกนะครับ อพืชนะครับก็คือเถาวัลย์แล้วก็วันที่เป็นคำนามหมายถึงวันคืนนะครับมีอะไรอีกนางนวลนะครับที่เป็นนกนะครับนางนวลที่หมายถึงย่านางนวลนะครับแล้วก็มีหมายถึงนวลสมรนะครับที่หมายถึงเป็นคนที่รักแม่ผู้หญิงที่รักนะครับมีอะไรอีกครับจากกระพากที่เป็นชื่อนกนะครับต้นจากนะครับแล้วก็จากที่เป็นคำกริยานะครับนะประเด็นต่อไปครับคือการใช้กวีโวหารหรือลีลาการประพันธ์นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยปรากฏการใช้กวีโวหารเนี่ยในหลายส่วนนะครับอย่างในส่วนแรกนะครับกวีโวหารก็คือการใช้เสาวรจนีนะครับซึ่งปรากฏชัดมากนะครับในตอนบทชมศพของวิยาสกรรมนะครับอย่างที่ว่านะครับทนแดงดังแสงทับทิมเพลิดพริ้มเพรารับกับขนงเกศาปลายงอนงามทรงเอวองค์สารพัดไม่ขัดตานะครับหรือบทนารีปราโมทนะครับที่ว่า เมื่อนั้นพระสุริวงศ์เทวันอสัญญาโลมนางพลางกล่าววาจาจงผินมาพาทีกับพี่ชายซึ่งสัญญาไว้ว่ากับนวลน้องจะคงครองไมตรีไม่หนีหน่ายมิได้แกล้งกลอกกลับอภิปรายอย่าสงกล่าวว่าจะวายคลายรักอันนี้ก็เป็นการแสดงความรักเกี้ยวพาราสีกันอย่างเต็มที่เลยนะครับหรือนะครับนะในส่วนของพิโรธวาทังนะครับหรือการแสดงลีลาความโกรธผ่านการใช้ถ้อยคำต่อว่านะครับก็มีตัวอย่างบทเช่นนะครับเมื่อนั้นพระผู้ผ่านไอศูรย์สูงส่งประกาศสิทธิ์สีหนาฏอาจองค์จะนรงสงครามก็ตามใจตรัสพลางย่างเยื้องยุรยาจากอาจแท่นทองผ่องใสพนักงานปิดม่านทันใดเสด็จเข้าข้างในฉับพลันนะครับสังเกตตรงที่เป็นพิโรธวาทางก็คือตรงบอกว่าประกาศสีหนาฏอาจองค์คือตะโกนไปด้วยความโกรธเกรี้ยวดุดันนะครับส่วนสุดท้ายครับคือการใช้กวีโวหารหรือลีลาการประพันธ์แบบสัลปังคพิสัยซึ่งก็คือการคร่ำครวญนะครับซึ่งเห็นชัดสุดคือบทที่เป็นบทนิราศนะครับในการคร่ำครวญพรรณนาตอนจากนางมานะครับนะ ประเด็นต่อมาครับคือคุณค่าทางด้านสังคมในเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่ปรากฏเด่นชัดนะครับคือเรื่องของความเชื่อนะครับนะซึ่งก็มีใน2ส่วนครับก็คือความเชื่อเรื่องโชคชะตานะครับเป็นเรื่องของการทำนายนะครับทำนายทายทักสิ่งต่างๆนะครับดังที่ท้าวกำมังกุหนิงเนี่ยให้โหรเนี่ยมาทำนายก่อนที่จะยกทัพไปเมืองดาหานะครับดังปรากฏเนื้อความที่ว่าเทียบดูดวงชะตาพระทรงยศเทียบกับโอรสถึงคาดชันสานะครับตรงนี้ก็เป็นการทำนายโชคชะตานั่นเองนะครับประเด็นต่อมานะครับนั่นก็คือการ ดูฤกษ์ยามรวมถึงพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำศึกสงครามนะครับดังจะปรากฏรายละเอียดการทำพิธีตัดไม้คมน้ำนะครับการทำพิธีเบิกโขลนทวารนะครับซึ่งต้องตามตำราพิธีพราหมณ์นะครับ ซึ่งแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ บุคคลในกองทัพนะครับอย่างเนื้อความที่ว่าพอได้สุภฤกษ์ก็รั่นคล้องประโคมคึกกึกก้องท้องสนามประโลหิตตัดไม้ข่มนามทำตามตำราพิชัยยุทธอันนี้แสดงให้เห็นถึงการทำพิธีตัดไม้ข่มนามตามตำราพิชัยสงครามในการรบนั่นเองนะครับเอาล่ะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดประเด็นเกี่ยวกับการพิจารณาคุณค่าในเรื่องอิเหนานะครับตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้นะครับก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนคนใดนะครับมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมในส่วนไหนนะครับก็สามารถพิมพ์ทิ้งท้ายไว้ในใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับหรือต้องการให้ครูเปรี้ยวนะครับอัดคลิปวิดีโอสอนในเรื่องไหนนะครับก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคนครับ